สวัสดีท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็มาดูตัวใหม่กันนะครับ ก็เป็นน้องหมีแพนด้านะครับ ก็เพิ่งได้มาครับ ก็เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยกันว่าจะมีความสามารถอะไรและก็ชื่ออะไรนะครับนะยังไม่ได้ดูเลยนะครับมาก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ด่านที่เราคุ้นเคยกันด่าน5ครับนะ ออกให้หมดครับออกให้หมดอย่าให้เหลือครับอย่าให้เหลือ เรามาดูกันว่าน้องหมีของเรานะครับ ชื่ออะไรและทำอะไรได้บ้างนะครับ สีอะไรนะ สีทองใช่ไหมทอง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 เรานี่ง่ายนะครับมาปึ๊บอ่ะชื่อ Master Bao นี่เหรอนะครับอ่ะดูความสามารถกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูชื่อกันทีหลังความสามารถของเขาคืออะไรวะฮะอะไรจิ้ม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 อะไรวะเดี๋ยวนะกระแทกพื้นจิ้ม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 อ๋อ1 2 3 4ไม่ใช่1 3 4 1 2 3ดิไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเราไปลองด่านที่มันง่ายๆเลยแล้วกันสักด่าน3ไหมด่าน3น่าจะง่ายด่าน3มันดันอยู่ข้างหน้าอีกโอ้เดี๋ยวเอามาด่าน3แล้วก็จับไปอยู่ข้างหน้าครับอยู่ข้างหน้าหายากซะด้วยโอ้ยอึ๊บอึ๊บอยู่ไหนวะอยู่นี่ลองดูซิความสามารถคืออะไรนะครับต่อย1 2 3 4ปล่อยพลังต่อย3ครั้งแล้วก็ปล่อยพลังฮาโดเคนนะครับตึงตึงตึงอ๋อเสร็จแล้วก็กระโดดทุบพื้นสตันโอ้หลุดแล้ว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 นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูชื่อของเขากันเดี๋ยวกดผิดดูชื่อของเขากันครับชื่ออะไรเอ่ยนะเขาคือใครเขาชื่ออะไรมิสเตอร์โบถ้าเป็นกังฟูแพนด้าชื่ออะไรอโปไหม <laughs> จำไม่ได้ไม่เคยคุ้นมิสเตอร์ BAO นี่อะไรโบไหมใช่ไหมนี่ขอเปิด Google แปลมัน Master ไม่ใช่มิสเตอร์ Master Master บาวอ๋อบาวไม่ใช่โบสิบาว BAO อ่านว่าบาวอาจารย์บาวนี่อาจารย์บาวนะครับดูความสามารถหน่อยดิปรมาจารย์กังฟูผู้เก่งกาจในการกินเกี๊ยวเอาและเอาชนะศัตรูเมื่อเหลือเกี๊ยวดังกล่าวเพียงอันเดียวเหลือเกี๊ยวอันเดียวจะชนะจะเก่งงั้นนะครับความสามารถของเขานะครับเขาต่อยนะครับแล้วก็สร้างลูกบอลพลังที่โจมตีศัตรูนะครับจากระยะไกลไกลเลยนะครับความสามารถพิเศษของเขาก็คือบาวนะบาวทุบหมัดของเขาลงพื้นดินส่งคลื่นกระแทกครับศัตรูมึนงงนะครับแต่ถามว่ากี่วิไม่รู้ครับมันไม่บอกไว้นะครับนะก็ Attack อยู่ที่105 Speed Fast เฮ้ย Speed Fast เลยเหรอ อันนี้อ๋อก็เหมือนเพื่อนเขาแหละนะ เขาน่าจะเท่ากันหมดนะพวกนี้ไอ้ตระกูลเนี้ยน่าจะเพื่อนหมดเท่ากันหมด น่าจะเท่ากันหมดนะครับนะ นะเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ จะต่อยรัวแล้วก็ปล่อยพลังขึ้น ตุ่มอ๋อแต่ว่า คือต่อยอ่ะต่อยก็โดนหลายตัวนะเสร็จแล้วปล่อยพลังขึ้นเต่าก็โดนหลายตัวด้วย ก็เข้าท่านะ ว่ะ น่าจะพอๆกับน้องหมาก็คือต่อยโดนหลายตัวแล้วก็ปล่อยพลังขึ้นเต่าก็โดนหลายตัว ว่ะ ทุบพื้นอ่ะ ทุบดิ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับก็พอได้นะพอได้ นะครับอ่ะ รัศมีโจมตีก็แคบๆนะครับนะแล้วก็เริ่มต้นเลเวล1ที่5ฮะ5เหรอเดี๋ยวนะ ไอ้เพื่อนมัน5เปล่าวะ5นี่มันตัวธรรมดาเลยนะ เดี๋ยวนะ พวกนี้5ไหมอ่ะ อ๋อก็5เหมือนกัน เป็นตัว Legendary ที่เริ่มต้นที่5นะครับนะ อ่ะต่อยต่อยต่อยปล่อยพลังขึ้นเตาต่อยต่อยขึ้นเตาต่อยต่อยขึ้นเตา ต่อย3หมัดครับแล้วก็โดนขึ้นเต่าก็คือจะ โดนรอบๆเลยนะครับนะ ก็โอเคแหละ ก็ดีระดับหนึ่งนะก็ไม่ได้ว่าดีมากมายอะไรนะครับนะ ก็ มีไว้ใช้ก็โอเคโอ้ยแช่แข็ง อ่ะโอเคครับก็คลิปนี้ก็สั้นๆครับไม่มีอะไรมากนะครับเนื่องจากเข้ามาดูนี่ ก็รัศมีโจมตีก็แค่นี้แคบๆนะครับนะทีแรกนึกว่าจะเป็น กังฟูแพนด้าไปเลยสิไม่ใช่แฮะ คือถ้าเป็นกังฟูแพนด้า พลังมันต้องแบบเยอะกว่านี้ไงใช่ไหมมันจะแบบเก่งฉีกไปเลยไงแต่นี่มันก็แค่105คือเท่าเพื่อนๆทั้งหลายนะ speed fast เหมือนเพื่อนเพื่อนๆเลยนะ สรุปดูไปดูมาน้องแมวแย่สุดนะครับ ก็น้องหมาชอบที่สุดน้องหมาน้องหมีกับแพนด้านี่น่าจะพอๆกันนะครับนะ แต่ชอบน้องหมาที่สุดก็เลย up level น้องหมาจนเต็มไปแล้วนะครับนะน้องหมา ชอบน้องหมาขับดาบไปเนี่ย อะไรวะเอ้ยเร็วเลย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 ไม่ใช่ เนี่ยนี่น้องหมาเขา up จนเลเวล400ละนะครับนะส่วนอื่นก็พอๆกันนะครับนะโอเค คลิปนี้สั้นๆแค่นี้แหละครับก็จบละก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ